อันนี้เป็นหัวเชื้อ เห็ดป่า เห็ดระโงก เห็ดไข่ เห็ดผึ้งหวาน อันนี้จะเป็นเห็ดป่ารวม
เห็ดโคนด้วย
เห็ดโคนด้วยเดี๋ยวเราจะมาขยายน้ำฝนนะครับ ไม่ใช่น้ำประปา เป็นน้ำฝน น้ำบาดาล เห็นขุ่นๆก็จะมีพวกปุ๋ยคอกด้วยใช่ไหมครับ เป็นตัวเดินเชื้อ โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเชื้อก็จะเดินดีนะ
ถ้ารากเยอะ ยิ่งเยอะยิ่งเชื้อเห็ดต้องเดินเยอะดี